สวัสดีพี่น้องนี่ พอดีมีงานจะมีงานกลางเต็นท์ฝนก็ตก ไม่รู้ว่ารถลากระเตียไปจอดเสียเลยที่นี่เด้อ พี่น้องเลย ฝนก็ตกแห้ง ตกแห้งหลายอยู่ ฝนตกคอยอีกต่างหาก ฝนตกแห้งรู้สึกว่าแห้งมาก รู้สึกว่าแรงมาก แรงจริงๆ
หมดดิ
แรงเนาะ
มันก็ห้ามไอ้ โอ้โห มัด
บอกให้ปล่อยปล่อยก็ยังพาไปโหนเย็นอยู่เฉยเลยก็จะวนเอาเด้อว่ะ
แกะเชือกได้
พี่โหนอย่างเฮ้ย
ก็บอกให้แกเชือกเนี่ยจะมันจะมาทำไม
เฮ้ยไปกินข้าวกันก่อนบอกว่าเฮ้ย ไม่เร่งดีกว่ามั้ง
ต้องวิ่งไปแกะเชือกเต็นท์ เข้าไปออกมาเที่ยงเลย
หรือ
มันสะบัด
หรือหรือจะสร้างหรือจะสร้างข้าวกล้องมากินนี่ อย่าให้บักซุดมาส่ง เอาข้าวกล้องยังอะ แสดงเอายัง เอาข้าวกล่องมากินนี่ดีกว่าเนาะ
เออ
เออ ฝนตกแม่งตกอยู่เงี้ยตกตลอดเวลาเลย ตกมาพอลื่นๆเนี่ย ดอพอจะแก้ผ้าลำแล้ว
วันนี้ดีแล้วพรุ่งนี้มันเรียนนี่มันก็ไม่ตกแล้ว
เอาเดี๋ยวฉันจะเอาท่อไปสูบน้ำแล้ว
ไป
ให้มันตกลงมาเลย เนี่ย
รักเอาไปเกี้ยงนี่เนาะน้ำนี่
อืม
เ
เช้านี้ที่ขับไปเลย
บอกว่าเดี๋ยว
ตกแค่เพราะว่ามันต่ำก้อนเมฆพุ่นแล้วลงเอาพุ่นแล้วพุ่น
เขามาตามนี่
เดี๋ยวค้นหาว่า
ไม่มีฝน
นั่นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นพร้อมกัน เอาผมจับให้
ให้ผมขึ้นเชื่อเปล่า
ยังไม่ล้มแล้ว
ขึ้นเชื่อเปล่า
มีกระเป๋าตั้งนู่น ร้านค้าร้านค้าอยู่ไหน
นี่ไงตรงหัวมุมเนี่ย
ตรงนี้ก็ ยาฉีดหมดก็เกลี้ยงเว้ยพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงแล้วยาฉีด
ยกไข่มาแล้วกูมองเข้าไปเห็นซองขนมเต็มเลย
อันนี้อันนี้ต้องผูกยึดใส่ต้นเสาไว้บ่ ไอ้พูด
แค่ว่ากูไม่อยากกินแล้วเพื่อน
ผูกผูกใส่ต้นแค่ไว้คือบ่ผูกดึงก็มันบ่
เออดึงแล้ว มันจะดึงไปไว้แล้ว
ไม่ต้องการ
เออ ผูกดึงดึงไว้ นี่เจ้ามันอย่างเทว นี่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมอไซค์กูไปแล้วเนี่ย ไป มาเร็วๆเดี๋ยวมันล้ม เพิร์นอยู่นี่ ผมไม่ไปหรอกมันแฉะ
ให้แต้มที
มันก็มาจับยันไว้ก่อนเดี๋ยวมันจ้างเดี๋ยวมันจ้างเข้าใจไหม
ใจเขาอยู่ไหนจัง
จ้างไว้ก่อนนะน้อง
พ่ออะไรไม่ทำนะ
เอา ใส่ห่มไม้อะเนาะอันนี้เนาะ มันก็โดนนี่ไม่เอาออกได้เลยไฟ ลงไฟผัดลงได้คือบอกว่าจักนี่ วันนี้ บนนี้แล้ว
ไปพัดตั้งขึ้นเสาสูง ทุกว่า
แม่วันนี้ต้องเอาทรายมาใส่เนาะ ใส่บ่
ใช่
มาที่บอกครับ
สายใส่เลย แกะเลย
เที่ยวมันจะพอบ่วะ เอาทรายไอ้ที่ว่าทราย ไอ้นี่ได้บ่ ทรายแบบคนต้นไม้เนี่ยทรายไอ้ที่ผสมนี่ ต้องเอาทรายผสมนี่ไหมวะ
แบบที่แม่ที่ก็ได้ตัว
บ่เอาทรายปากตะกร้อเด้ ปากตะกร้อที่เป็นหิน เอาปากตะกร้อคือว่าล่ะ
ยังยังไม่ได้
ไปเป็นซ้ายใช่ได้
เออ ทางนี้ไม่ต้องทางนี้ไม่ต้องบนเนี่ยต้องเอาเรื่องมันแฉะแฉะ ทางนี้มันแฉะให้เกิดสุข เอา
ยังต่อค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทีนี้ก็ เดี๋ยววัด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 หกสิบมากะ
เรื่องโกง
ผูกเลย
หลายเรื่อง
เสื้อผูกรถ วัดหกสิบ
หมาอะไรเจ้ากินเขาอะไรเนี่ย แต่เด็กหน่อยกับเรื่องหมาหนึ่งให้เป็นหนึ่ง
เอา มันต้องเอาออกไปอีกหน่อยเว้ย อันพุ่น พุ่นมันต้องออกอีกหน่อย
บอ เดี๋ยวไปใส่
ข่าวน้ำสั่นไปหน่อยไว้ข่าวน้ำสั่น เอาอย่างต่อล่ะ
ประกาศค่ะ
ข่าว ข่าวนั้นต้องต่ออีกหน่อยบอกข่าวนั้น
ดูหนูหนูกับซอยเราเห็นงาน
เอา
ขาว่าหมดวันนี้ถึง แม่คุณแม่คุณเลยค่ะว่าเอิญแม่เอิญพอ มางานทำงานไม่ใช่คุณจัดงานอย่างนี้คุณไม่ว่างเลย ทดสอบส่งคะแนน ได้ค่ะ
โอ้รู้สึกว่า นี่เทละ
บอกกันมากเลย
ต่อไปเหลือตัด
ซอยงาน
เฮ้ยต้องเอาหัวรับหัวไปอีก
เป็นนะ
สองอันเนาะ แม่นบ่ คือชน บ่รับหัวไปอันนี้อีกสองอันเนี่ย มันจะได้พอกัน เดี๋ยวหาไม้ก่อน
ฉันอยู่นะเธอฉันฝาก
เดี๋ยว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 ผูกก่อนเดี๋ยวผูกก่อน
มา
เดี๋ยวผูกก่อนตัดทีเดียว
อ๋อทีเดียวเลย
เออผูกก่อน อันนี้อันนี้เลื่อนใช่ไหม
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันเอาชายเอาอะไรอาจารย์
เออ
เผื่อว่าอยากได้ชายได้อะไรอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัดทีเดียวผูกผูกให้เอาผูกไอ้นี่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชอนอืม
ตัดมันง่ายอยู่แล้วครับตัดมันง่ายอยู่แล้ว
เขาบอกว่า
ไอ้หลาไปตองเสีย
อย่าตัดต้นต่อ
ไปจ้า
เออไม่พอซื้อ
ไม่พอไปตัดใหม่อะ
แม่กูสาวเอาใบตองออกจาก
อืม
คนบอกไม่พอเบิกอ่ะ
เด็กนรกเอ้ย
ถ้าไม่พอเดี๋ยวตัดใหม่
เฮ็ดก็เบิ่งตามมาตามทะเลเนาะ
เอาใหม่ไหมเอาอันใหม่ไหม
เฮ็ดโอ้ย
อันใหม่ก็ได้อันใหม่ก็ต้องตัดก่อน
ค่ะ
ไอ้ด่างมันด่างมันต่ำเกินไปมั่ง
ตลอดเสลบอกไปสั่นละแม่
ธรรมดามันน่าจะแหลมกว่านี้หน่อย
ว้ายขอบคุณเป็นคนอุดรจ้ะ
ผมนี่
ว้ายบอกแล้วเป็นคนอุดรจ้ะ
เออตลอดเสลบอกน้ำซื้อดอกแม่ยังไปบอกนั่นสนใจมัน
ขอเป็นคนอุดร
อุดรพูดยังไงอุดรอ่ะ
แม่ก็มา
ไม่รู้แต่พูดอุบล
พ่อก็มาแต่ฉันหมาคนเดียวอ่ะ
พ่อเป็นอุบลแต่พ่อเป็นพูดอุบลอ่ะ
หาเว้ยพอเป็นอุดรบอกอุบลมาสั่นกูกูสตาร์ทออกใส่ไม่ได้ออกโลด ฮะ เป็นกูกูสตาร์ทออกจากมรดกเลย
นั่นแหละ
อยู่บนมรดกเลย สามโลดเป็นใบตองยังสี่ไปตัดที่ใดสามสั่งไปเนี่ย
วันนี้ได้
ไม่เคยตก สี่ให้
อืม <coughs> เอาเลยเดี๋ยวผูกเสร็จเดี๋ยวเอานั่นเนี่ย
ตอนเด็กๆอะพ่อเรียกนี่ว่าหำไอ้หำไอ้หำใช่ป่ะพอเพื่อนถามนี่ชื่ออะไรนี่บอกนี่ชื่อหำ
ทาง ทางนู้นเอาถึงต้นมะขามเลยไหมอ่ะ
นะครับ
ทางนู้นเอาถึงต้นมะขามเลยไหม
ตรงนั้นเหรอครับแค่แค่เสานะครับ
เออ ตามไหน
อยู่ใกล้พนัสปะ
เออ
อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้อยู่พนัส
ต้นมะขาม
ใครใคร
เขาต้ม
มาช่วยทำงานซุ้มอยู่เนี่ยทำซุ้มอยู่
เออ
ทำซุ้มงานแต่งเขาไงที่หกเดี๋ยวที่ตัดไม้มา
ไปอยู่
ต้องมาทำกัน
อุดรมึงจะโดน
อืม
งานแต่งงานแต่งงานแต่งเขา
หัวลูกเอิง
เดี๋ยวเขาต้องมาวันที่สิบหกเนี่ย
ลูกเคิง ลูกเคิง ลูกเคิงนี่
วันที่หกพี่เจี๊ยบขึ้นมาโทรคุยกับเขาแล้วเมื่อเช้า
ลูกเคิงนี่เป็น อันนี้อย่างก็อัน
โอ เค
ไม่สามอะไร
ใครเขาสั่งอะไรไว้
ป้อม
ทำไม
ไป
ครับ
มึงอะไร แดงปะ
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยยกของก่อน
เอาไป ยกของยกของ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวทางผ่านเดี๋ยวทางกลับเดี๋ยวแวะไป มาพวกน้องๆไปเลย
ต้องต้องเอาตลับเม็ดวัดบ่ตลับเม็ดอยู่กับพุ่นไหมบ่ พี่ชน ตลับเม็ดอยู่อ่ะ
เฮ้ยเป็นไรกูไม่ต้องการอะไรเลยกูบอกอยู่ไอ้สัตว์
เออ ว่าไป ไปมืดไปพุ่นซะมืดมืดเอาออกหน่อยมืดวู้พึ่งฝ่ายมันจุ่มเข้าหากัน
แต่ว่าเราเด็ก
ฮะ
อันนี้มันไม่มันบิดมาคือ
เจ๊
เพื่อนของโค้งมันบิดมา
เออเอาเอาเอาช่างมัน เอาช่างมันช่างมัน
ได้
เออเออ
น้องมาน้องมาช่วยงานไงมาช่วยงาน
เออ เออตบตบออกหน่อยเออเออกำลังแหละ
ห้าคนแต่คน
<coughs> ต้องสวยๆ
นั่นแหละเลย
นะ เออเดี๋ยวเขาตัดเองอะไรเดี๋ยวเขาตัดเนี่ยพอเอาออกมาหน่อย เออพุ่นเพราะว่าทางนี้มันต้องตัดทางนี้มันมี เหล็กอยู่ เอาละ
เขาก็คือมองอยู่ว่าเมื่อใดที่เฮ็ดแล้วเนี่ยเนาะ
นะ
เพราะว่ามันผูกเชือกบ่เป็น
<laughs> มันผูกเชือกบ่เป็น
เออสิบห้าเลิกงานกี่โมง
เออต้องซื้อลวดแน่
<laughs> มันจึงมันจะงงมันจะหนีกันหมด <laughs>
อุตส่าห์บอกก็ได้ร้านลวดอยู่ตลาด
สองทุ่ม
ไว้ในบ้านไว้ในบ้าน
จะพามานอนนี่ จะพามานอนนี่
มาจังไหน
มากับพี่บอล นอนพี่บอลสิบห้ามานอนนี่ดีกว่า
เออ
ตอนไหนอะ
นอนนี่
เนี่ยแค่นี้ก็มีเนี่ย
มา
กลางมุ้งเขามุ้ง จะเอามุ้งครอบมุ้งหมา มุ้งมุ้งมุ้งหมามุ้งหมาก็ยังอยู่สลายเลยมุ้งหมาหัน
มึงบอกพี่มึงดิ
ฮ ฮะ
จะได้ไม่ต้องเดินทางแต่เช้าเอามาให้หมดอะห่อมาให้หมดสิบกว่าคนอ่ะ
เออ
สิบกว่าคนหุ่นเดมพ่อ
โธ่
โมเมนต์นี่ตำหนิเดมลูกศิษย์สีมาน่ะ
ลูกศิษย์ที่มาต้องสิบกว่าคน
ลูกศิษย์สีมา
คือมาหลายแท้
ที่แปดคนหุ่นเด้อพ่อ
มาหลายมาหลาย มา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 ตุ่มหอ
สาวสาวสาว สาว
เข้ามันไกล
สาว
มา
แมน อาจารย์ ฟังเป็นเตา ฟังเป็นเศร้า
สาวมาพอดีพอดีอะมิแต่สาวๆที่ได้เขาแถว
มาหนูก็เลยครับพี่
เอาดิเติมพลังงานก่อนดิ
เฮ้ย
ทางรถมาลูก
จัดเลยพี่
ฮะ
พ่อ
เห็นหน้าที่ผมยังอยู่ เอาเลยเอาเลยพี่
รถยัง
โอ้ยฟังหน่อยคุยกัน
รถไหน
หลุดข้างหุ่นบอกค่ะ
รถไม่รูดยัง
รถมาหลุดเลย
บ่นะ
เจ้าเคลียร์ดินบอก
ตายยังบ่มาเลยรถไถที่มาได้ไหนเนาะ
เคลียร์ดินแม่บอกแม่บอก
หรือเขาหรือเจ้าของเขารูดไม่ท่าบ่ โย่
ตกลงเขาก็ใจดีแท้
หรือเขามารูดอย่างแล้วเขาไปสั่งเขารูดนะหรือเห็นมารูดอีก
ดูดูดูเอาที่ไปใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกันนี่
พัดลมมันบ่ติดน่ะ
คืออะไร
ชวนเอาสองนั่นก็ได้มั้งไม่ต้องเอาไอ้ที่ว่ามดเซ็นหรอกเนาะ เอาไอ้ที่ว่าสวยๆแล้วให้ผูกไอ้ปมนิดน้อยอ่ะ
โอ้ไฟดับเตี้ย
อันเนี้ย เออฮะ
ไฟดับเตี้ย
เออไปดับ ดับตั้งนานแล้วเนี่ย
เออผูกปมนิดน้อยชนเอาแค่ว่าจะยากแล้วก็พอ ไม่ต้องเอาปมใหญ่หรอกเฮ้ยไอ้ปมนิดน้อย ย้อยๆย้อยๆตัดทีมไม่เกี้ยง
ขอของ ไปเลยปะ
ไปด้วยได้ไหม
ไปไหน
ผมอยู่นี่แหละเฮ้ยพี่ยาย
ไปเอาตังค์ที่ไหน ขับรถดีๆนะ ขับได้เลยรถกระบะมันไม่ค่อยดีนะ
นี่พี่เขาขับได้พี่บอล
พี่บอลพี่บอลขับครับ
พี่บอลขับก็ได้ครับ
เขาเป็นพระเก่าครับ
เขาเป็นเบ๊
เขาเป็น
ขับรถโนหนึ่ง
เขาเรียก
เบรกมันไม่ค่อยดี
เดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไป
ไปลองก่อนไปลองก่อน
เรียกว่าคนขับรถดีกว่า
ไปลองก่อน
เธอค่อยๆค่อยๆเวลาจะจอตูดเขาก็ค่อยๆจอเอา
เบรกมันไม่ค่อยดีแล้วมันน้ำรถเยอะ
เออนะเหตุ
เสียงเสียง
เสียงแล้วนี่
เอา
เสียงตรงไหนวะ มาระวังโดนมือนะน่ะ
เอา
ระวังทางนี้จะหล่นใส่ก็จับทางนั้นอีก ก็เราก็ต้องหันหน้าไปทางนี้อ่า
เออเอาตัดเลย เออแล้วเอาคอไว้เอาคอทั้งนี้ไว้เดี๋ยวเออนั่นแหละ เอาคอไว้ก่อน เอาลากเลิกก็ตัดดอกหันมันพอดีทั้งเทิงก็จะได้เอาบันไดไปเปลี่ยนบันไดนี่ เกียนหัวไว้เลย
ลงมาลงมาอ่า
เอาเอาเลื่อนไม่น้อยเอออันนี้
ยกมาอีกหนู อ่านั่น
เอา
นั่นแหละ
เอาเลื่อนเออเอา เออ
เราเหรอเตรียมเตรียม
อืม เอา
อยู่ตรงไหนก็ไม่บอกแป๊บมาเอานี่ด้วย
ปลายเอาออกไหมอ่ะปลายมันอ่ะ ไปละไปสาวเอาออกสิไปสาว
ข้างบนออกไหมครับข้างบน
ออก
อ๋อต้องตามเขาแหละ
เอาออกหมดแล้วปลายปลาย ให้มันนั่นเขาเอาผ้ามาพาดไม่ใช่เหรอ
แต่ดูดีมีชาติตระกูลเยอะ
แล้วก็พาดเมื่อไหร่พาดเนี่ยมาพาดเมื่อไหร่เนี่ย
พ่อเดี๋ยวนี้หนูส่งให้พ่อดูป่ะ
ไม่อันนั้นก็เอาออกก็ได้ถ้ากลัวชนหัวถ้าไม่กลัวชนหัวเอาไว้งั้นเนี่ย
เอาเลย
ไม่จำเป็นตัวนี้ไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องเอาเอาข้างบนเลยเออเอาไว้
หมอบอกว่า ฟิล์ม ฟิล์มมันหรือว่าอะไร
เออนั่นแหละ เออจิ เออปาจิเจ้ยเอาผ้าพาดได้อ่ะ
แม่บอกว่าอะไรนะ
อืม
เอาอันนี้ไหมพี่
ส่งไม่ถึงวะแม่บอกว่าอะไรนะ
อันเล็กมันเปลืองแรง
อืมเอาอันนี้อันนี้เอาอันยาวอ่ะ
เปลืองแรง
เออเอา
พอร้านเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังทอนหมดเออเอาทอนด่างออก
วางหัว
ตามๆหน่อยก็ได้ทางด่างมันเออตามๆหน่อย
วางหัวนะไม่ต้องรับ
ทำไมอ่ะแล้วเขาว่าไง
มันรับไม่ได้อยู่แล้วพี่มันนกไปทางนู่น
ระวังระวังบาดมือนะ
ครับ
ไม่มีเขามาถึงค่ะ
เออดีอ่ะ
เอา
เป็นคัตเตอร์แบบ มันมาตัก
ลงหน้าออกด้วยจะลง แขนศอกอ่ะ ลงแขนศอกเอาออกด้วย
ได้ครับอาจารย์ได้
เลื่อยเอาง่ายกว่า แต่เลื่อยโคตรเข้าเลยอะ
เลยสากเลยสาก
เอออ่ะ
แม่ไปดักนี่เหรอคะดักไก่
ลงแขนศอกเอาออก
ตรงนั้นนะพี่นี่นี่ตรงนี้ด้วย
ปวด
ข้างบน
อย่ามีดฟันเลื่อยดีกว่าเลื่อย
ข้างบนเลย
เอาเลื่อยอ่ะเลื่อยเอา
เอาเลื่อยดีกว่า
ว่าแม่สิพาไป
เลื่อยค่อยๆเลื่อยเลื่อยหันเข้ามาหาไม้สิ
อ่ากระโดงนั่นแหละ
อันเดียวโดอันเดียวโดอ่ะ
เออ มันจะโดดสูงไปไหมอ่ะค่อยๆเลื่อยสิเลื่อยตามๆกันหน่อยก็ได้เออเขาพาดผ้าขาว ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วใจเย็นๆแหมนี่ทำรอเขารอไว้ให้เลื่อยเขายังรอได้เลยก็ถึงจะเลื่อยจะร้อนได้ไงเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
หมอ บอกให้ตัดเสียงตัดตรงไปกว่า
อ้าว